วันนี้ก็เป็นวันที่สามคืนที่สามที่เราได้มาพักอยู่หน้า หลุบเหลาหรือว่าในหลุบเหลา ได้มีโอกาสมา ผ่านไปครึ่ง ครึ่งอาทิตย์แล้วสามวัน เดี๋ยวก็วันที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดก็ได้กลับ ตามเหตุตามปัจจัย แต่วันนี้แม่เฒ่าลูกสาวแม่เฒ่ารูก็นิมนต์ไปฉันที่บ้าน ก็ได้มีโอกาสได้ไปฉันที่บ้านโยมเนาะแม่เฒ่ารูก็มาถวาย เอากับข้าวมาถวายให้เราได้ฉันนั่นเองก็ถือว่าได้เพิ่มกำลัง ให้เราได้มีแรงขึ้นมาข้างบนได้ทำ ทำความสะอาดอะไรหลายๆอย่างที่เราต้องดูแลเสนาสนะดูแลกุฏิดูแลที่อยู่อาศัยของเรานั่นเองที่เราสร้างไว้ ไม่มีใครดูแลเราก็ต้องดูแลเองเป็นปกติธรรมดา ไม่มีใครนิมนต์ไปฉันเราก็นิมนต์ตัวเองไปฉันที่บ้าน บ้านร้านค้าอะไรที่เขาขายกับข้าวนั่นเองเพราะว่าต้องมาทำงานแต่เรื่องฉันเนี่ยพระนี่ท่าน ไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่เรื่องการฉันอะไรกันมากถ้าไม่ได้ทำงาน ยกเว้นถ้าไม่ได้ทำงานแต่ถ้าทำงานแล้วก็ต้องฉัน ต้อง ต้องฉันเพื่อมีแรงจะได้ทำงานจะได้ทำอะไรเล็กๆน้อยๆเพื่อจะให้อยู่นั่นเองเราเคยอดข้าวตั้งเจ็ดวัน ฉันแต่น้ำเปล่านี่ไม่มีแรงเพลียมากเลย เพลียมากแต่เราก็ภาวนาสู้เอา พอวันที่หกคืนที่หกก็ฝันว่าได้กินข้าวเหนียวกับมะขามเปียก ก็อร่อยอยู่ในความฝันนะจิตเนี่ยมันบีบธาตุให้ต้องฉันนั่นเอง นี่แหละพระป่าไม่ยุ่งยากเรื่องฉันเรื่องการอยู่เท่าไหร่ อยู่แบบสบายสบายอยู่กับป่ากับเขากับตัวเราดีที่สุดนั่นเองเพราะพระป่านี่อยู่แบบป่าป่าแบบเขา แบบอยู่แบบสงบระงับเลยไม่มีความกังวลเรื่องผู้คนเท่าไหร่ หากายวิเวกแล้วจิตวิเวกแล้วอุปธิวิเวกจะเกิดหรือเปล่าก็อยู่ที่ การปฏิบัติของเรานั่นเองเรามีเพื่อนเยอะนะ ภพภูมิวิญญาณต่างๆระหว่างหลุบเหลากับหลุบหวายก็มีภพภูมิต่างๆที่เขาเอาหินมากองไว้เรียงไว้จำนวนมากนั่นเองหินที่อยู่ข้างในถ้ำลึกมากเป็นหินปูนขาวๆเอามากองไว้นั่นเองเราเข้าขึ้นไปดู ปีนขึ้นไปดูก็ตกใจว่าทำไม มีใครเด็กเอามาเล่นหรือเปล่าเอาหินมาเล่นหรือเปล่าคงไม่มีเด็กใครขึ้นมาแน่นอน เพราะมีภพภูมิวิญญาณต่างๆหรือว่า โอปาติกะหรือว่าพวกที่เป็น กุมมเทวดาหรือว่าเทวดาชั้นใกล้ของเราเนี่ยเองห้า สิบปีเมืองมนุษย์เท่ากับวันเดียวของชั้นจาตุมนั่นเองชวันชั้นที่ใกล้เคียงที่สุดคือชั้นจาตุม ชั้นจาตุมที่ใกล้เคียงที่สุดลุกขเทวดาอากาศเทวดา ต่างๆมันก็มีเราต้องเชื่อว่ามีตามคำสั่งสอนพุทธเจ้าเราก็ได้ถ่ายรูปเก็บไว้นั่นเองแต่เราอยู่กับฤาษีบ้าง กับงูบ้างกระรอกมั่งอะไรมั่งต้องมีสตินะถ้าอยู่ที่นี่ถ้าไม่มีสติไม่มีความระมัดระวังมันก็ อยู่ไม่ได้นั่นเองอยู่ไม่ได้ก็ทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆฉะนั้นเรามาอยู่คนเดียวแสนสบายแต่ไม่สนุก อยู่หลายคนแต่ทนทุกข์แต่สนุกแต่ไม่สบายแสนสนุกแต่ไม่สบายแต่ไม่สนุกหรอกแต่ว่าเราชอบอยู่ตนเองเอโกมัคโคนะเองปัจเจกบุคคล เราไม่ค่อยอยู่กับหมู่พวกเท่าไหร่อยู่มายี่สิบกว่าปีส่วนมากก็อยู่ อยู่คนเดียวนี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่หลุบเหลาถ้าไม่มีหลุบเหลานี่น่าจะเดินธุดงค์ไปที่อื่นแล้ว ก่อนที่มาอยู่ใหม่ๆก็ได้พักอยู่ถ้ำเย็นตั้งสองเดือน ว่าจะเดินทางต่อแล้วหลวงตาก็บอกว่าข้างบนมีหลุบเหลาอยู่นะหลุบเหลาหลุบหวายอยู่ข้างบนขึ้นไปดูก็ได้ ท่านก็แนะนำว่าขึ้นไปดูแล้วก็ขึ้นมาดูโอ้สถานที่นี้ก็ เงียบสงบดีหายากไม่มีที่ไหนเหมือน พระอาจารย์ไพโรจน์อนุตตโรท่านก็ว่า สถานที่แบบนี้ จะหา ไม่มีที่ไหนเหมือนเลยไม่เหมือนใครด้วยไม่มีใครเหมือนนั่นเอง นี่แหละเป็นที่อยู่ที่อาศัยของเราเคยมาพักเคยอายุ เคยตายอยู่ที่นี่หลายภพหลายชาติแล้วของเก่าๆที่ ที่เราเคยใช้ในชาติก่อนเราก็ไม่ได้ใช้ในชาตินี้บาดตันกระพวนมั่งเขี้ยวคนตายมั่งอาจจะเขี้ยวของเราที่มันตายอยู่ที่นี่ก็ได้ เพราะมีหัวไถมีเคียวเกี่ยวข้าวด้วยขึ้นสนิมเกอะกังหมดแล้วผ่านมาแล้ว หลายร้อยปีนั่นเองก็ขึ้นสนิมหัวไถก็มีเพราะว่าเรานี่ไถนาก็เป็น ไถนาเอาควายไถเราก็ไถกับเป็นกับโยมพ่อเกี่ยวข้าวแล้วก็เกี่ยวเป็น ทำอะไรทำนาทุกอย่างเป็น หมดก็ว่าได้เพราะชีวิตเราชาวนาอยู่แล้วชาวไร่ชาวสวน เพราะชีวิตของเราถ้าเราไม่เกิดในถิ่นชาวนาเราก็มาอยู่แบบ ป่าเขาอย่างนี้ในถ้ำนี้ไม่ได้แน่นอนเพราะอะไร เพราะว่าเราเกิดในที่เหมาะควรแล้วเราก็อยู่ได้ อยู่ในพ่อที่แม่ที่ท่านสอนให้เราดูแลตนเองดูแลผู้อื่นนั่นเอง พ่อ แม่ เราดื้อดึงไปหาดใหญ่พ่อก็ไม่ให้ไป แม่ก็ไม่ให้ไปเพราะว่าคนโบราณบ้านนอกเขาก็อยากให้ลูกหลานอยู่ใกล้ๆบอกว่าไปอยู่กับป้าก็ไม่เป็นไรป้าภัยอยู่ที่หาดใหญ่ก็ไม่เป็นไรแล้วก็ ไปกับป้าภัยพ่อป้าภัยพี่สาวของแม่แกก็อยู่หาดใหญ่ตั้งสี่ห้าสิบปีแล้วนะ ตอนนี้ก็เมื่อตอนนั้นอยู่สามสี่สิบปีแล้วท่านก็อยู่ที่นั่นเราก็อาศัยป้าไปอยู่กับป้า บ้านชั้นครึ่งนี้อยู่กันเจ็ดคนนั่นเองลูก ลูกของป้าอีกสี่ป้ากับลุงอีกสองเราอีกหนึ่งเป็นเจ็ดคนนั่นเอง ก็อยู่ด้วยความลำบากเหมือนกัน ตั้งแต่ปีพฤษภาธมิฬปีสามสี่สามห้าจนถึงปีสามแปดเราก็เบื่อหน่ายในชีวิต เราก็ออก มา แสวงหาการบวชนั่นเองแต่พัน ปีแรกเราไม่ได้บวชนะปีสามแปดเราไม่ได้บวชถ้าเราบวชนี่ก็อนุตตโรเหมือนอาจารย์ไพโรจน์เหมือนกันปีสามแปดแต่เราหาที่บวชไม่ได้ เราจะบวชวัดบ้านวัดทั่วไปเราก็ไม่บวช เพราะอะไรเพราะว่ามัน ไม่มีการประพฤติปฏิบัติไม่มีการเดินธุดงค์ไม่มีข้อวัดปฏิบัติเท่าไหร่เราก็ ไม่ไม่บวชเราก็ไม่มาบวชวัดทั่วไปเราก็อยู่เป็นพระขาวตั้ง ปีกว่าถึงจะได้บวชอยู่หลวงพ่อดบทห้าหกเดือนไปอยู่หลวงพ่อกันหาอีกเจ็ดเดือนแปดเดือนถึงได้บวชเป็นพระนั่นเอง เป็นพระแล้วเราก็ทำตามอุปัชฌาย์ครูบาอาจารย์สั่งให้ไปไหนเราก็ไปสั่งให้อยู่ที่ไหนเราก็อยู่นั่นเองไม่มีการคัดค้านไม่มีการว่าอย่างนั้นอย่างนี้ตามเหตุตามปัจจัยพรรษาแรกอยู่ไม่เฉยพรรษาที่สอง อยู่ที่อุบลพรรษาที่สาม อยู่ โคราชพรรษาที่สี่อยู่ สันปะแดงพะเยาพรรษาที่ห้าอยู่วัดแพร่ธรรมารามนั่นเองห้าพรรษาพอห้าพรรษาเสร็จ เราจะมาอุปถากหลวงพ่อดาบสครูบาอาจารย์องค์แรกที่ทำให้เราได้บวช เราก็ได้ข่าวว่าท่านมรณภาพก่อนออกพรรษา เจ็ดแปดวันเราก็เสียใจมากเลยเราก็เสียใจเราก็ขอหลวงพ่อกันหาอุปัชฌาย์ไปร่วมงานศพหลวงพ่อดาบสสุมโนที่ วัดอาสมไผ่มรกตที่เชียงรายนั่นเองนั่งรถไปอาจารย์สุพจน์ก็ไปส่งไปหาอาจารย์จงก็อาจารย์จงก็ร่วมเดินธุดงค์ด้วยกันนั่นเอง ไปหาอาจารย์จงแล้วเราก็เดินธุดงค์มาร่วมกันที่วัดหลวงพ่อโส จากวัดหลวงพ่อโสเราก็เดินธุดงค์มาที่นี่นั่นเอง นี่แหละเราก็อยู่จังหวัดเชียงใหม่นี้มากกว่าจังหวัดแพร่แพร่นี่อยู่ สามสี่พรรษาแล้วนะจะเข้าห้าพรรษาหรือเปล่าพรรษานี้ห้าพรรษาหรือเปล่าตามเหตุตามปัจจัยเนาะ แต่เราก็อยู่ด้วยการประพฤติบัติอยู่คนเดียวแสนสบาย แต่ไม่สนุกแค่นั้นเองแต่เราก็อยู่ได้ญาติโยมเขาก็ศรัทธาดีถึงเราอยู่คนเดียวเขาก็ถวายกับข้าวอยู่ไม่ขาดเราก็พาสวดมนต์ได้นั่นเองเราก็อยู่คนเดียวก็ได้ พรรษาต่อไปนี้พรรษาสองพันห้าร้อยหกสิบหกนั่นเอง แต่เราก็อยู่ที่นี่มานานแต่ร่างกายไม่ค่อยดีต้องเดินขึ้นหลังเขาทางทิศตะวันออก ทางทิศตะวันตกหลวงตามานี่จะเป็นทางชันเวลาบิณฑบาตขึ้นนี้เนี่ยแพ้เขาไม่มีใครอยู่ได้เกิน สามสี่ ปีถ้าบิณฑบาตขึ้นด้านนี้แต่เราก็ทนอยู่ได้ สี่ห้า ปี สามสี่ ปีเดิน เดินบิณฑบาตขึ้นดังนี้แต่ตอนหลังก็ทำทางขึ้นด้านหลังเขาต้องขยันหน่อย ต้องเป็นผู้ที่ เอเดินมาเรื่อยๆเป็นทางดิน แต่ก็ดินที่นี่ก็จะเป็นกัดเท้าทำให้เท้าแตกได้ เราก็ระวังงูระวังอะไรเดินมาทางหลังเขาก็ทางทิศตะวันออกก็สบาย เราก็ไม่ลำบากแม่เฒ่าแม่แก่ก็ใส่บาตรดี อยู่ที่นี่แม่เฒ่า อายุ ห้าหกสิบสี่ห้าสิบเขาก็ร่วมปัจจัยถวายบางทีเขามีศรัทธามากเขามีกับข้าวมีเงินยี่สิบสี่สิบบาทก็ใส่บาตรยี่สิบบาท เขาก็ใส่บาตรด้วยปัจจัยเงินทองที่เขาศรัทธา เราพยายามหลบเลี่ยงเลยแต่ชาวบ้าน เมืองณเหนือณใต้ณกลางก็คนศรัทธาดีเป็นคนที่หยุดวันพระแปดค่ำสิบห้าค่ำ เมื่อก่อนแต่ตอนนี้เหลือแต่แปดเหลือแต่สิบห้าค่ำแปดค่ำไม่หยุดแล้วตามโลกตามสงสารนั่นเอง เพราะว่าคนวันคนที่ กินอยู่ก็ต้องทำงานไปด้วยแต่ที่ห้วยหุงเนี่ยวันพระก็ไม่ขาดสิบห้าค่ำก็ไม่หยุด วันแปดค่ำก็ไม่หยุดวันอาสาฬหะวันมาฆะวันอะไรก็ไม่ค่อยหยุดนั่นเองส่วนมากยังทำงานยังหัวกินกันอยู่นั่นเองแต่ชาวบ้านณเหนือนี่วันพระสิบห้าค่ำเขาจะหยุดเนี่ยนะเป็นรักษาประเพณีอริยประเพณีเก่าๆที่คนโบราณเขาได้ทำเป็นประจำนั่นเองเราถึงว่าอยู่ที่นี่สบายดีไม่มีอะไรวุ่นวายไม่มีใครมากวนนอกจาก นานๆจะมีคนมาขึ้นมาหาทีหนึ่ง ที่เราสร้างที่นี่เราก็ถือว่าสร้างได้มากมาย ถ้าเราเจ็บป่วยถ้าเราตายไปก่อนนี่คงไม่ได้สร้างแบบนี้กว่าเราจะสร้างนี้เราก็ถือว่าเกิดเป็นมนุษย์ที่ พยายามจะสร้างบำเพ็ญมาพระพุทธเจ้าถึงตรัสว่ากิจโฉมนุษย์ปฏิลาโภการเกิดเป็นมนุษย์เป็นสิ่งที่ยาก ยากมากกว่าเราจะอายุถึงปานนี้นั่นเอง ฉะนั้นเราต้อง หมั่นสวดมนต์หมั่นแผ่เมตตาหมั่นอนุโมทนาบุญหมั่นอ่อนน้อมถ่อมตน หมั่นบันทึกบุญทุกวันเพราะการบันทึกบุญฟังธรรมทุกวันนี้เราทำให้เราเกิดสติเกิดสมาธิเกิดปัญญาเกิดศรัทธา เกิดความตั้งมั่นในศีลสมาธิปัญญาทานศีลภาวนานั่นเอง เพราะพระนี่เราต้องมีพระภายในเองศีลเราต้องสมาทาน เองไม่สามารถจะขอกับพระได้ถ้าพระท่านก็เป็นบอกแค่ศีลสิกขาบทให้ ปานาทินนากาเมมุสาสุราเท่านั้นเราก็ว่าตามนั่นเองแต่พระให้ศีลไม่ได้ถ้าญาติโยมเขาอยากได้เขาต้อง ว่าตามพระเองแต่พระไม่สามารถให้ได้แต่สิ่งที่ให้ได้คือให้ไตรสรณคมนี้พระให้ได้ ให้ว่าตาม พุทโธธัมโมสังโฆลักทุติตาตินี่เนี่ยการให้แล้วให้พรนี่ก็ให้ได้ ยถาวาริวหาปูราปริปุเรนตินี่ก็สามารถให้ได้อันนี้สิ่งว่าที่เราให้ ให้พรกับญาติโยมได้แล้วให้ ให้ไตรสรณคมได้แต่ศีลนี่ไม่มีใครบังคับใครจะให้มานับถือมารักษาศีลห้าพรหมจรรย์ถ้าเราอยากได้ก็ต้องทำเองถ้าเราทำเองแล้วเรามีความตั้งมั่นมีความเชื่อว่าการถือเนกขัมมะเป็นการสร้าง สร้างเนกขัมมะบารมีนั่นเอง การคือเนกขัมมะบารมีคือว่าอพรหมจริยาศีลห้ากาเมบ้างศีลห้าอพรหมจริยาบ้างสำหรับชีวิตของคนเป็นคู่นั่นเอง คู่คู่ผัวคู่เมียนั่นเองเราก็ต้อง มีศีลห้ากาเมบ้างพรหม พรหมจรรย์มั่งเพื่อจะเป็นบาทฐานเพื่อให้เรายินดีในการบวชนะมีความยินดีพอใจในสิ่งที่มียินดีในสิ่งที่ได้ได้อัตภาพมาเพื่อจะสร้างคุณงามความดี ถ้าเราได้แต่ร่างกายมาเราไม่มีศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาพละห้าอินทรีย์ห้าเราก็ไม่เกิดขึ้นนั่นเอง อริยทรัพย์เจ็ดประการก็ไม่เกิดขึ้นมีศรัทธามีศีลหิริโอตตัปปะพาหุสัจจะจาคะปัญญาก็ไม่เกิดขึ้นอริยทรัพย์ก็จะหมดไปหมดไป จะเอาโลกาธิปไตยประชาธิปไตยอัตตาธิปไตยเป็นใหญ่เลยเข้าถึงธรรมาธิปไตยไม่ได้พระพุทธเจ้าถึงให้เราหาตัวเองให้พบ คบตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้คุ้มคุมตัวเองให้อยู่รู้ตัวเองจริงๆว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรเกิดมาเพื่อตายนั่นเองพูดตามตรงตามตรงทางความจริงจริงๆเพราะพุทธเจ้าท่านถึงว่าธรรมะมีสี่นัยยะหนึ่งธรรมะคือธรรมชาติ สองธรรมะคือธรรมดาสามคือธรรมะคือจริยาสี่ธรรมะคือคำสั่งสอนพุทธเจ้าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเหมือนโลกธรรมมีลาภก็ต้องเสื่อมลาภ มียศต้องเสื่อมยศมีสุขก็ต้องมีทุกข์มีสรรเสริญก็ต้องมีนินทานะคนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อใครจะรักเราก็ ไม่เป็นไรแล้วใครจะเกลียดเราก็ไม่เป็นไรคนรักมันก็มีคนเกลียดก็มีนะคนเฉยๆก็มีนะ บางคนใน YouTube เขาว่าเทศอะไรพูดอะไรไม่รู้เรื่อง <laughs> เราเป็นคนบ้าอยู่แล้ว คนบ้าคนพูดคนเดียวทุกวันนี้เมื่อก่อน ทุกวันนี้เทศได้ได้ตลอดไม่ว่าเอาคำสั่งสอน ของพุทธเจ้ามาเทศเมื่อก่อนนี้ตอนพรรษาหนึ่งถึงพรรษายี่สิบสี่นี้ไม่กล้าเทศกลัว กลัวเทศกลัวไปหาผู้คนแต่ทุกวันนี้ไม่กลัวละเริ่มเริ่มคุ้นชินแล้วเพราะว่าเทศตัวเองสามนิ้วเทศผู้อื่นแค่นิ้วเดียวเทศตัวเองมาสามปีกว่าแล้วนี่นะการเทศการอบรมตัวเองมันต้องเทศมากกว่าอบรมผู้อื่นนั่นเอง เนี่ยการอยู่กับตนเองดีกว่าอยู่ผู้อื่นเพราะอยู่ผู้อื่นมันวุ่นวาย แต่เราก็อยู่ด้วยธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าเราไม่ได้ผิดศีลผิดธรรมอะไร เราแค่ มี มีสิ่งที่ภายในที่เราเผยแพร่ได้คือธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าถึงว่ามีศีลขันธ์สมาธิขันธ์ปัญญาขันธ์วิมุตติขันธ์วิมุตติญาณทัศนขันธ์ ขันธ์ของไตรปิฎกมีห้าอย่างด้วยกันเราก็มีขันธ์ห้าคู่กับขันธ์ห้าอยู่แล้ว เราก็เอาขันธ์ของไตรปิฎกมาคู่กับ ศีลขันธ์สมาธิขันธ์ปัญญาขันธ์นั่นเองวิมุตติขันธ์วิมุตติญาณทัศน ทัศนขันธ์นั่นเองนี่เนี่ย แล้วเราก็มีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เนี่ยมีขันธ์ห้าอยู่แล้วอีกหน่อยก็ต้องเสื่อมไปก็เสื่อมโทรมไปก็ต้องตายไป นี่นะก่อนที่เราจะตายเราบันทึกธรรมขนาดไหนเรามีอาจารศรัทธาขนาดไหนเราเป็นคนที่ตั้งมั่นขนาดไหนเพราะ เราไม่รู้ว่าความตายจะมีพรุ่งนี้พระพุทธเจ้าถึงตรัสว่าอัจเชวกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้เนี่ยไม่มีใครรู้ว่าความตายพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าพายุจะพัดกุฏิหลังนี้ปลิวไปหรือเปล่าจะทำให้ โซลาร์เซลล์ดับไปหรือเปล่าจะไม่มีใช้เราไม่รู้แต่ถ้ามันตกมาฝนตกมาก็จะดีอยู่แต่ขออย่าฟ้าร้องที่นี่ฟ้าร้องนี่น่ากลัวมากยิ่งกว่าปืนคอยิ่งกว่าปืนคอลงเป็นเส้นๆเลย ต้องหลบเข้าไปอยู่ในหลุบเหลาที่ห้องพระเรานี่ เรามีที่หลบเรามีที่อยู่เรามีที่พึ่งอาศัยแต่เราไม่รู้ว่าอนาคต สามสี่ วันหรืออาทิตย์สองอาทิตย์จะของอะไรจะปลิวหรือเปล่า เพราะต่างประเทศมีพายุลูกเห็บมั่งอะไรต่างๆมี แห้งแล้งบ้าง พายุหิมะบ้างอะไรมั่งภูเขาไฟระเบิดบ้างนี่เฮอริเคนบ้างอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ย เราต้องเตรียมตัวว่าเราอย่าคิดว่าไม่เกิดกับประเทศเราไม่เกิดในที่เราอย่าไปคิดอย่างนั้น เราต้องคิดว่าถ้ามันเกิดเราจะทำยังไงเราต้องเตรียมตัวพร้อมเหมือนเราท่านทั้งหลายมาฟังธรรมนี่แหละเราต้องเตรียมตัวพร้อมเพื่อจะสร้างศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา สร้างภาละคือพลังอินทรีย์ความเป็นใหญ่ใหญ่ในการเรียนรู้ใหญ่ในการสร้างฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาอิทธิบาสีฉันทะในธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้าวิริยะความเพียรต่อเนื่องจิตตะคือจิตใจจดจ่อการฝึกจิตนั่นเองวิมังสาใคร่ครวญสิ่งนั้นทำให้เราเกิดปัญญานี้ถ้าเรามีความรัก พระธรรมพระวินัยอยู่แล้วเราก็อยู่ใกล้พระพุทธเจ้าอยู่ใกล้พระธรรมอยู่ใกล้พระอริยสงฆ์จิตใจเราก็จำนงมุ่งตรงต่อพระนิพพานจะได้พบดวงแก้วหรือเปล่าจะได้แคล้วหมู่มารหรือเปล่าเราก็อยู่ที่ตัวเรานะไม่มีใครจะกำหนดชีวิตเราได้ เราต้องกำหนดชีวิตเองพุทธเจ้าถึงตรัสบอกว่าอัตถตโรตถาคตา ตถาคตเป็นแค่ผู้บอกผู้สอนเท่านั้นสิ่งที่จะทำหรือไม่ทำก็เป็นเรื่องของเราของเราทั้งหลายที่ต้องทำด้วยกายวาจาใจเองกายอีกหน่อยก็ต้อง ต้องตายอยู่แล้วเกิดพร้อมตายนั่นเอง มีแก่พร้อมเจ็บนั่นเองนี่เนี่ยเราก็แก่ไปทุกวันถ้าเราไม่แก่ตั้งแต่อยู่ในครรภ์แล้วครรภ์ไม่แก่มันก็คลอดออกมาไม่ได้นั่นเองแก่ตั้งแต่อยู่ในท้องอยู่แล้วพอเป็นเด็กมาก็ตายแล้วนะตายจากความเป็นเด็กไปแล้วจะเป็นหนุ่มตายจากความเป็นหนุ่มก็วัยกลางคน จากวัยกลางคนก็ปัจฉิมวัยเนี่ยวัยต่างๆที่มันมี สามวัยวัยต้นวัยกลางวัยปัจฉิมวัยวัยที่สุดนั่นเองแต่เราจะมีวัยไหนที่เรามีธรรมะเราพยายามบันทึกบ่อยๆเพราะธรรมะเนี่ยเป็นเครื่องชำระเป็นเครื่องเกิดสติเกิดสมาธิเกิดปัญญาเกิดวิชาเกิดวิมุตติพระพุทธเจ้าถึงให้เรามัน มันเจริญอาจารศรัทธาให้เกิดขึ้นศรัทธาที่ไม่งอนแง่นคลอนแคลนเหมือนศิลาแท่งทึบ ลมพิษพัดมาด้านเหนือด้านใต้ทิศตะวันออกตะวันตกย่อมไม่หวั่นไหวเหมือนศิลาแท่งทึบโดนพายุเฮอริเคนกี่ลูกมาก็ไม่หวั่นไหวเราต้องศรัทธาแบบนั้นเราถึงจะเป็นผู้ที่ ละสักยทิฏฐิได้ละวิจิกิจฉาได้คำเลสงสัยได้ละศีลตปามาสได้ราคะปฏิฆะเราก็จะละได้นั่นเองเราละพวกนี้ไม่ได้เราก็จมอยู่ในนี้ พระพุทธเจ้าถึงให้เรา หมั่นฟังธรรมหมั่นสุตตมยปัญญาจินตามยปัญญาภาวนามยปัญญามยปัญญา อานิสงส์ของการฟังมีห้าอย่างหนึ่งได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยได้ฟังมา ฟังแล้วทำความเข้าใจมากขึ้น สาม บรรเทาความสงสัยเสียได้ สี่ ทำความคิดเห็นให้ตรงต่อพระนิพพาน ห้า ขณะที่ฟังจิตใจเบิกบานจิตใจเลื่อมใสว่าผู้ประพฤติบัติ ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมออกจากทุกข์ปฏิบัติสมควรก็ยังมีอยู่ในศาสนานี้ไม่ได้หมดไปตามที่เขาว่าทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไปเนี่ยคนพาลชนเขาว่าอย่างนั้น แต่เราเป็นอริยชนเราเป็นกัลยาณชนเราเป็นผู้ที่คลาละค่าละคนทั้งดีไม่ดีเราพยายามยึดถือคุณงามความดีถือไตรสรณคมให้มั่นคงถ้าเราเลิกถึงพระพุทธเจ้าแล้วก็เป็นทางแห่งพระนิพพานนึกถึงพระธรรมแล้วก็เป็นทางแห่งพระนิพพานนึกถึงพระอริยสงฆ์แล้วเราก็จิตใจตำนงเพราะต้องการออกบวชนั่นเองบวชติดตามพระสงฆ์พระสงฆ์ที่เป็นผู้ที่หมดจากราคะโทสะโมหะเป็นผู้เข้าถึง นิพพานแล้วนั่นเองพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมออกจากทุกข์ปฏิบัติสมควรนั่นเอง เราก็จะเป็นเนื้อนาบุญที่ดีของโลกเราก็จะอยู่ในโลกนี้ด้วย พร้อมที่จะปล่อยวาง ว่างเบาไม่รับเอาก็ไม่เป็นทุกข์ไม่รับเอาภาระ ไม่รับเอาตัณหามานะทิฏฐิมันก็ว่างเบาไม่รับ กิเลสสิบหกอุปกิเลสสิบหกแล้วก็ไม่เป็นทุกข์เพราะกิเลสสิบหก กิเลสสิบหกมันก็มีอยู่ในจิตของคนทั่วไปเขาเรียกว่า อุปกิเลสสิบหกอภิสมาโลโภโลภเพ่งเล็งแรกอยากได้ของผู้อื่นโทโซความประทุษร้ายโกโทความโกรธเคืองอุปนาโหความผูกเวรหมายมั่นกันมาโคความลบหลู่ดูถูกปาราโซความยกตัวขึ้นเทียมผู้อื่นอิสาความริษยามัจฉริยังความตนีเหนียวแน่นกีดกันเขาทั้งเข้าของและวิชาความรู้มายาความเป็นคนเจ้าเล่ห์เจ้ากลซ่าเธอยังความโอ้อวดตัวยิ่งกว่าคุณที่มีอยู่ธัมโพความแข็งกระด้างดื้อดึงเมื่อสั่งสอนโดยธรรมโดยชอบซารัมโพความไม่ยอมมีตามมีเหตุผลอ้างต่างๆเมื่อว่ากล่าวโดยธรรมโดยชอบมาโนความเย่อหยิ่งถึงถือตัวถือตนอติมาโนความดูถูกล่วงเกินผู้อื่นมาโทความเมาลงในร่างกายที่ทรุดโทรมด้วยความชราและความป่วยไข้อยู่เป็นนิจอัปปมาโดความประมาทมัวเมาต่ออารมณ์ที่น่ารักและน่าชังในอุปกิเลสสิบหกมันเต็มหัวใจปุถุชนคนทั่วไป ยิ่งคนมีกิเลสมากมันก็เต็มหัวใจโลภเพ่งเล็งอยากได้คงแย่งชิงกันทำร้ายทำลายแย่งกันกินแย่งเทนกันอยู่แย่งคู่กันพิศวาสแย่งอำนาจการครอบครองนั้นจะ ครองได้กี่วันกี่เดือนกี่ปีอีกหน่อยก็ต้องตายกันนี่ เพราะคนความตายเป็นของแน่นอนความเป็นอยู่เป็นของไม่แน่นอนพระพุทธเจ้าถึงให้รู้จักมารห้า หนึ่งกิเลสมารอย่างที่ว่าอุปกิเลสสิบหกนั่นเอง สอง ขันธมารขันธ์ที่ร่างกายของเราเจ็บปวดเมื่อยต่างๆนี่เองกินเข้าไปรูเดียวออกทั้งเก้ารูนะรูหูสองตาสองจมูกสองปากหนึ่งทวารหนักทวารเบานั่นเองเนี่ยนะออกทั้งทวารทั้งเก้า ของเราเข้าทางรูเดียว แล้วก็ปากนี้มีทั้งรับสิ่งอร่อยไม่อร่อยเหมือนจมูกนี่มีทั้งกลิ่นหอมและกลิ่นเหม็นอยู่ในตัว เหมือนเราจับข้าวอาหารเข้าไปแล้วเราก็ต้องชำระออกไปทางทวารหนักนั่นเองเนี่ยนะสังขารร่างกายเป็นก้อนทุกข์ก้อนลำบากพระพุทธเจ้าถึงให้เรากำหนดรู้เรียกว่าขันธมารถ้าไม่รู้จักขันธมารก็ติดในขันธ์อยู่ในผมขนเล็บฟันหนัง ติดในมากก็ทุกข์มากติดน้อยก็ทุกข์น้อยอยากให้สวยอยากอะไรอยากให้เต่งตึงก็ไป ไปศัลยกรรมไปเกาหลีไปทำให้สวยหมดเงินเป็นแสนแสนล้านล้านในที่สุดมันก็เสื่อมโทรมอยู่ดี ดึงหน้านี่จน จนหนังอยู่ไปด้านหลังเต็มไปหมดนั่นเองนี่นะคนมันจะล้างได้กี่วันกี่เดือนกี่ปีมันก็พร้อมจากพร้อมตายนั่นเอง คนมันเสียเงินเพราะการไปบำรุงเลี้ยงเนื้อหนังของเรานี้นี่นะคือว่า ขันธมาร มารที่มันทำให้เราติดให้เรายึดมั่นถือมั่นในอุปทานในขันธ์ห้านั่นเองพุทธเจ้าถึงว่าขันธมารข้อที่สองกิเลสมารข้อที่หนึ่งขันธมารข้อที่สองสาม มัจจุมารมารคือความตายความแตกสลายของชีวิตจะมีกับสัตว์ทั้งหมดทั้งสิ้นในโลกนี้เกิดเท่าไหร่ตายเท่านั้น เกิดกี่พันล้านคนก็ตายกี่พันล้านคนมันก็ตายเหมือนกันเหมือนปอมเปอีที่ต่างประเทศนั่นเองที่ภูเขาไฟระเบิด เขาก็ตายทั้งหมู่บ้านทั้งตำบลหลายร้อยหลายพันคนเขาไปเก็บซากเขายังมี มีคนที่ตายอยู่ใต้ใต้ภูเขาไฟระเบิดนั่นเองนี่นะคนความตายเป็นของแน่นอนความเป็นอยู่เป็นของไม่แน่นอนพระพุทธเจ้าถึงว่าเรานึกถึงความตายสบายนักมันหักรักหักหลงในสงสารมันหักโลภหลงอลมานต่างๆพระพุทธเจ้าถึงให้เราพิจารณาความตายบ่อยๆเป็นกรรมฐานยอดกรรมฐานเพื่อจะดับราคะโทสะโมหะ เราก็ระลึกถึงความตายสบายนักนั่นเองข้อที่สามคือเทวบุตรมารมารที่เป็นเทพบุตรที่เราท่านหลายยังปรารถนาอยากเป็นเทพบุตรอยากเป็นเทพธิดาอยากเป็นพรหม อยากเป็นอะไรต่างๆอยากได้เกิดมาคู่กันอีกมากินของเดิมของเก่าอีกนั่นเองนี่นะเขาเรียกว่าเทพบุตรมารมารที่ไม่อยากให้เราอยู่สูงกว่าเขาอยากข่มให้เราอยู่ใต้ใต้ฝ่ามือฝ่ายเท้าของเขาให้เราเป็นรับใช้บางทีก็มาดลจิตใจให้เรามันเพลินในเห็นในเลขมั่งเห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่รู้มั่งนี่เนี่ยเทวบุตรมารมารทำให้เรายังติดใน ในสมาธิฌานในอะไรต่างๆติดในสิ่งที่เราคนธรรมดามองไม่รู้ไม่เห็นนั่นเอง มารพวกนี้มันก็ขวางกั้นไม่ให้เราไปไหนเราต้องข้ามให้ได้นี่นะเทวบุตรมารมารข้อที่ห้าสำคัญที่สุดอภิสังขารมารมารคืออวิชชาไม่รู้อดีตปัจจุบันอนาคตนั่นเองนี่นะอดีตก็เป็นธรรมะอย่างหนึ่งอนาคตก็เป็นธรรมะอย่างหนึ่งปัจจุบันนั้นเป็นธรรมะเหมือนเราฟังธรรมนี้เราต้องเป็นธรรมาอนัตตา ถ้าเราไม่มีธรรมะอนัตตาไม่น้อมมาสู่การประพฤติปฏิบัติแล้วเราก็ ไม่เข้าถึงความพ้นจากทุกข์ พ้นจากโศกจากโรคจากภัยโรคกิเลสต่างๆที่มันเผาไหม้ให้เราจมอยู่ในความทุกข์ความยากความลำบากฉะนั้นเราอย่าประมาทมันสวดมนต์ มันแผ่เมตตามันโมทนามันอ่อนน้อมถ่อมตนเพราะการอ่อนน้อมถ่อมตนนี้เป็นสิ่งที่เราจะเป็นญาติของพระพุทธเจ้าเราจะเป็นญาติของพระธรรมเป็นญาติของพระสงฆ์จิตใจจำนงมุ่งตรงต่อพระนิพพานจะได้พบดวงแก้วจะได้แคล้วหมู่มารจะได้พบพระศรีอาน ในอนาคตการ เบื้องหน้าอันใกล้นี้เกินอีกล้านปีท่านก็อุบัติแล้วฉะนั้นเราเกิดเป็นมนุษย์อย่าประมาทพระพุทธเจ้าถึงว่ากิจโชมนุษย์ปฏิลาโภการเกิดเป็นมนุษย์เป็นสิ่งที่ยากกิจจังมัชฌานชีวิตตังดำรงอยู่ของสัตว์ทั้งหลายเราก็เป็นสัตว์ทั้งหลายมันก็ลำบากเหมือนกันเราก็ลำบากขนาดนี้สัตว์เดรัจฉานก็ลำบากขนาดไหน แล้วอสุรกายก็ลำบากขนาดไหนเปรตก็ลำบากขนาดไหนสัตว์นรกก็ลำบากขนาดไหนที่พระพุทธเจ้าถึงตรัสบอกว่าการดำรงอยู่ของสัตว์ทั้งหลายลำบาก สาม กิจโชมนุษย์ปฏิลาโภกิจฉังมัจจานิชิงกิจกิจฉังธรรมะสังวนังการได้ฟังพระสัทธรรมคำสั่งสอนของพุทธเจ้าแล้วเกิดศรัทธาปัสสทะความเลื่อมใสยาก ยากที่คนทั่วไปจะเกิดศรัทธาไม่มีอะไรบางทีก็พูดอะไรไม่รู้เรื่องพูดอะไรไม่ได้ศัพท์ได้เสียงอะไรนี่ก็พูดไปเรื่อยเนี่ยคนไม่ศรัทธามันก็ว่าอย่างนั้นอย่างนี้คนนินทากาเลเหมือนเทน้ำไม่ชอกช้ำเหมือนเอามีดมากรีดหินแม้แปรพระปฏิมายังราคินคนเดินดินหรือจะสิ้นคำนินทานั่นเอง พระพุทธเจ้าถึงให้เรา รู้จักเนี่ยการได้ฟังพระสัทธรรมเป็นสิ่งที่ยากเราก็น้อมธรรมมาประพฤติทางกายสมบัติวจีสมบัติมโนสมบัติของเรา เราก็จะเป็นคนที่มี มีความศรัทธาในพระธรรมการเกิดของพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่ยากนี่เอง ข้อสุดท้ายข้อที่สี่การเกิดของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์กว่าจะได้มาตรัสรู้กว่าได้นำธรรมมาท่านบำเพ็ญมากี่วันกี่เดือนกี่ปีเราต้องคิดดูท่านบำเพ็ญมา ตั้ง ยี่สิบอสงไขยตายเกิดตายเกิดมาบำเพ็ญกว่าจะได้ ได้ทำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าองค์ปฐมเรื่อยมาถึงปัจจุบันนั้น กว่าจะได้บำเพ็ญมาเป็นพระพุทธเจ้าต้องบำเพ็ญเท่าไหร่ฉะนั้นเราอย่าประมาทในชีวิตมัน เร่งสร้างคุณงามความดีสร้างทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานะบารมีเมตตาบารมีอุเบกขาบารมีนั่นเองบารมีสิบให้เราเต็มที่เต็มพร้อมเพื่อจะเป็นบาทฐานให้เราเกิดอริยทรัพย์มีศรัทธาเป็นต้นมีศีล มีหิริมีโอตตัปปะพหุสัจจะจาคะปัญญาแล้วเรามีการให้ทานไม่อิ่มไม่เบื่อ มีการรักษาศีลเป็นประจำมีสุตตะการได้ยินได้ฟังมากแล้วมีจาคะออกไปจาคะสิ่งไม่ดีออกไปปัญญาความรอบรู้ก็จะเกิดขึ้นวันนี้เราท่านทั้งหลายต่างมารวบรวมกันฟังธรรมรวบรวมกันสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจจงน้อมบุญน้อมกุศลน้อมบารมีที่เราท่านหลายได้พร้อมเพรียงกันมาสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีให้เกิดขึ้นน้อมแผ่ไปให้ ครูอุปัชฌาย์อาจารย์มารดาแม่ของเราบิดาพ่อของเรา ญาติทางสายเลือดญาติธรรมที่เราระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดีได้เห็นก็ดีไม่ได้เห็นก็ดีใกล้ก็ดีไกลก็ดีรอบๆข้างหลังของเราเจ้ากรรมนายเวรหากท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์ความยากความลำบากอยู่ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์ความยากความลำบากนั้นถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆขึ้นไปตลอดกาลและนานบุญทานการกุศลที่เราท่านหลายได้พร้อมเพรียงกันมาสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีให้เกิดขึ้นจงเป็นภาวะจงเป็นเดชะจงเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายได้ซึ่งอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ